ครับทีมงานเทพประทานพรนะครับพี่น้อง
แต่งให้ดีแต่งให้งาม มาตรฐานของสร้างมาตรฐานของค่ายมีพี่น้องแน่นอนนะครับสำหรับทีมงานของเทพประทานพร
นะครับเทพประทานพรนะครับสอดต่อแง่หู้แล้วนะครับ
บอกพี่บอกน้อง
นะครับสร้างเปาะนะครับจากดิวเทวดานะครับ
กับแอปเทวดานั่นละ ทีมงานของน้องนับดาวบังต่อไป น้องนับดาว ต่อจากน้องนับดาวเป็นปูสี ต่อจากปูสีเป็นปิยะ หลังจากนั้นวุฒิชัย
นะครับเทพแค่หน่อยก็มานะครับวันนี้ครับ คุ้มการปลูกล็อกมัดหางนะครับ
การตลาดเราเรียบร้อยบ่อยกัน
อยู่เทวดานะครับ ควบคุมหางเองนะครับบางนี้นะครับ เทพประทานพรนะครับหรือว่า
อัน บังต่อไปของไปก่อนที่ ให้
แอ๊ดเทวดานะครับ
เดี๋ยว ของไป ระดับต่อไปของไผ่ น้องนับดาว น้องนับดาวเตรียมเคลื่อนมาเลยนะครับน้องนับดาว ขยับไปขยับขอลองครับขยับกัน
เอาละครับพี่น้องครับ เทพประทานพรนะครับหรือว่าแอ๊ดเทวดานะครับ
65 400
365ถึง400นะครับเลขกำกับนะครับ
เอาไว้ยังขยับออกไว้ยังก็ได้ขอเลขว่างัน น้องนับดาวเคลื่อนเข้ามาเลยน้องนับดาว เท่าไรก่อนราคาเท่าไรก่อน65 400อ๋อครับครับ โอ้ยข่อยยากน้ำคิ้วข่อยยากน้ำคิ้ว มาเอาดีเลยเหรอ65 400มันบ่ท่านคำหรอกมันบ่คำย้อนดอกพระเจ้าไก่จัสะ อันนี้หลายเถอะ เอาขออนุญาต ไฟบังไฟออกจากฐานเพื่อบังต่อไปจะได้เคลื่อนเข้ามานะครับขยับพ่อขยับ น้องนับดาวขยับไปครับน้องนับดาว ไอ้หมงเชิญ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆเทพประทานพร ขอให้น้องจงโชคดี3 2 1ไป
ไป
ดันไปลูกดันไป
ลูกไป ไปลูกไปดันไปลูกไป ดันไปลูกไปดันไปลูกดันไป
การเดินทางเงียบมาก
ดันไปลูกไป ลูกไปดันไปดันไป ที่รี่เลย สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับ
ไปครับ
ไปครับลูกไปครับ ที่รี่เลยนะครับพี่น้องครับ
ขอสู่ข้อโจ้
ดีมากๆนะครับ
ล่างกับงาม ด้านในออกกอเดอร์ควันเมื่อกี้
ควันบังนะครับพี่น้องครับเอา
บังนี่แหละขึ้นง่ามไปกำโอ้เครื่องบินแต่มาพอดีเกือบ
สวยงามมากๆเลยนะครับ
ใครอยู่ปล่อยก่อน
ล่างไปลูกล่างไป
นี่เรามามันที่ได้เพิ่มกะทิไอ้บง
ข้อสูงข้อโจดีมากๆเลยนะครับ
ครับ ได้เพิ่มอีกหลายวินะครับ พอกระบอกเจ้าแล้วว่าจะเข้ามาหนาฐานพวกขายน้ำขายอันนี้ขนมเห็นว่ามันก็ใหม่ขนมยังกันแล้ว
สวยงามมากๆเลยนะครับ
การวางหางเริ่ม ลากไปลากไป
ไปลูกล่างไป สวยงามมากๆเลยนะครับ
ลางไปก่อน องศานี่ตรงๆกันสำหรับทีมงานของแอ๊ดเทวดาโอ้ยพ่อแมน เทพประทานพรนะครับ
ประทานพรนะครับพี่น้องครับ
มาจากไหนก็ว่าไปโลด <laughs> เพิ่นหูเบิดอะไรที่ หัวไฟแยมควันยังติดโปรยปลาย ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองรอยคะแนนกะผ่านแล้วนะครับ องศาและทิศทางดีเด้อ
ไว้มากๆเลยนะครับพี่น้องครับ
แจ้ง เอฟซีแฟนพันต่ำนะครับ
เบามากๆเลยนะครับหางนะครับ
เลข65เลขเกือบก็ถือว่างาม หมวก400ก็ถือว่างาม เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับยังบ่สรุปนะครับแม่ ใต้มือของอีเกินกันนะ
นี่ครับ ตามมาลุ้นครับทีมงานเทพประทานพรนะครับหรือว่าแอ๊ดเทวดาดิวเทวดานะครับนี่ครับพี่น้องครับโอ้ย
เบิ่งไปเรื่อยๆยังบอสรุปนะครับว่ามันเลขสูงนะ
สุดยอดนะครับดิวเทวดามันนี่นะครับ นี่ครับเทพใกล้น้อยนะครับไอ้ใกล้น้อยนะครับมันนี่นะครับ
เพราะว่าเลขบวกกับสูงเลขบวกกับสูงนะครับดูกันไปก่อนดู 170
ทีมงานเทพประทานพรนะครับนำแอ๊ดเทวดานะครับมาร่วมงานประเพณีของ
คะแนนได้ป่ะ
สวยงามมากๆนะครับ
ทางนับดาวก็ขยับไปนะครับนับดาว
ลุ้นกันเลยนะครับ ครับลุ้นกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ทางนี้ยังบังอยู่เด้อเข้าหลังอยู่บาทขึ้นการ
ลุ้นกันนะครับเทพประทานพรนะครับ
260ผ่านไป
160ผ่านไปนะครับ
ตัวข้าหลังป่ามองไล่ตัวไปแล้วพี่น้อง
สบายสบายนะครับ
เคลื่อนตามที่ป่าไปละ เดี๋ยวกระลุด
นี่ครับทีมงานเทพประทานพรนะครับไอ้โดมออนซอนเดย์นะครับโอ้ยสุดยอดมากๆนะครับนี่โดมออนซอนเดย์ไปทุกสนามนะครับว่าที่มีแอ๊ดเทวดาไปนะครับ
เขาที่ใดตัว ก่อน ตีก่อนแล้วมันติดใจ ไอ้ขวามือนาย
ต้องติดตามแอดก่อนช่วงนี้เพราะว่า
ออก
<laughs>
ถ้าเปรียบเป็นดาราก็คือณเดชน์
มาแล้วละใต้ก้อนนะครับ
โอ
ใน้วงการบั้งไฟ
ฮอตเหลือเกินนะครับช่วงนี้
ฮอตฮิตเลยกัน้
โอ ยตอนน้ำแอดอย่างเดียวเอานะครับ
เบิ่งการ ยังมีแต่พื้นขาวนะครับอีกคนต้องสีรุดมากเป็นภาพน้ำเงินแกมขาวบางๆครับ
เสียงมาทั้งพี่เหลี่ยมอยู่นั่น
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เบานะครับพี่น้องครับ
50ผ่านไป สดใสมากว่า
สดใสมากๆนะครับพี่น้องครับ
ยอดของการดังๆแอ๊ดเทวดา60กว่าผ่านแล้ว
เบามากๆเลยนะครับ
วางให้พื้นขาวบางๆครับ70กว่าผ่านแล้ว ต้องเส้นขาวหลายๆเส้นนะครับ เป็นไปน้ำกันครับเหลี่ยมผ้าที่นั่น จะเป็นขวางโตเต็มลำ ขวางโตเต็มลำแบบสบายใจนะครับเบิ้งเลข410ไปหา20นะครับ หรืออาจจะหลายกว่านั้นนะครับ เบาๆโอ้ยเบิ้ง20 30 40พูดแล้วบาท400ผ่านไป
ที่ลอยผ่านไป
อยู่ในบาทแค่เบอร์เดียวครับ หวานเจี๊ยบพี่น้องเบิ่งพื้นทางก้อน ขวางโตอยู่นะครับหลายที่หลายที่โอ้ โอ้ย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 โอ้เป็นตะกาตัวนี้415
415คะแนนนะครับ